หลาย ๆ คนชอบบอกว่ารถ Benz ไม่ใช่รถซูเปอร์คาร์แต่ไม่ใช่คันนี้ครับ นี่คือ SLS AMG Black Series และเป็นรถรุ่นเดียวที่เขาทำประตูเป็นแบบ gull wing ในรถอดีตของ Benz ครับ ซึ่งถ้าเปิดประตู สอง บานพร้อมกันมันจะกลายเป็นรถที่มีเสน่ห์มาก ๆ แบบนี้ครับ ดูภายนอกอาจจะเข้าใจว่านี่คือ SLS ธรรมดานะครับ แต่นี่คือ Black Series ที่มีแค่คันเดียวในไทย Black Series ก็เหมือนกับรุ่น Lightweight คุณจะได้สปอยเลอร์หลังที่เป็นคาร์บอน diffuser หลังที่เป็นคาร์บอน ส่วนกันชนหน้าคุณก็จะได้สเกิร์ตหน้าเป็นคาร์บอนพร้อมกับ canard เป็นคาร์บอน แล้วด้านข้างตรงเนี้ยก็จะเป็นคาร์บอน ล้อก็จะได้เป็นล้อ AMG หน้า สิบเก้า หลัง ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport Cup สอง คาลิปเปอร์เป็น AMG หก pot พร้อมกับคาร์บอนเซรามิกเบรก เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะ bucket seat แบบนี้นะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังแบบนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า พร้อมกับมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยครับ ตรงด้านข้างจะเป็น scuff plate คาร์บอนพร้อมแบต AMG คอนโซลเนี่ยจะหุ้มด้วย Alcantara ตัดดำแดงพร้อมกับแบตคำว่า Black Series พวงมาลัยจะหุ้ม Alcantara สามก้านแบบนี้ พร้อมกับเรือนไมล์ที่เป็น AMG ตรงนี้จะเป็น สองร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่กิโลเมตรต่อชั่วโมง คอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นคาร์บอนแบบนี้เลยครับ พร้อมกับปุ่ม Start แล้วก็เกียร์ Selector ตรงนี้ครับ เสียงดุมาก ส่วนถ้าใครตัวเตี้ยนะครับ เวลาปิดประตูเนี่ยอาจจะลำบาก เพราะต้องเอื้อมมือไปปิดอย่างนี้ เรามาดูเครื่องยนต์ หกพันสามร้อย ซีซี วี แปด หกร้อยสามสิบเอ็ด ม้ากันครับ ด้วยความเป็น Black Series นะครับ คันนี้ฝากระโปรงเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้เลย มี hood ระบายลมร้อนออกมาด้วย เพื่อนๆคิดว่าจะเรียกคันนี้เป็นซูเปอร์คาร์ได้ไหมกับค่าตัวเขา สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้าน และเป็นพวงมาลัยขวาคันแรกของโลก และคันเดียวในไทย